ม่านะครับ ไม่ใช่วัวบาม่านะ โอ้ มันใหญ่จริงๆเลยเนี่ยไก่พวกนี้เนี่ย โอ้ขันโชว์รู้จักแต่บัวบาม่าไม่รู้จักไก่บาม่านะครับ วันนี้พามาดูไก่บาม่า แล้วก็ อันนี้ไก่หางยาวครับ โอ้ไก่ หางยาวมาก กุ๊ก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  แล้ว ตรงนี้ก็เป็นไก่ดำนะครับ ดำดำแบบดำทั้งตัวจริงๆเลยอะ ดำมาก นี่ที่เขาไปทำซุปไก่ดำกันนะครับ อันนี้ไก่ที่ อันนี้ไก่อะไรอ่ะพี่
ไก่หัวเราะ
ไก่หัวเราะ
หัวเราะเขาหัวเราะได้
มัน หัวเราะยังไงอะครับ
เออขันก็จะมีลูกคอจะขันแล้วจะมีลูกคอเวลาขัน
อ๋อ เรามีวิธีทำให้มันขันได้ไหมครับ
<laughs>
เรา
ต้องรอมันเวลาเขาอยากจะขันก็จะขัน
อ๋อ ขันตามใจตัวเอง
ใช่ เดี๋ยวเวลาขันก็จะขันติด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 กัน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพอเงียบก็จะนอนพักนอนหลับตาไปเฉยๆก่อน
อ๋อ มันเหมือนแบบมีจังหวะเหมือนพวกนกกรงหัวจุกอย่างเงี้ยเหรอครับ
มีล้อมีอารมณ์อะไร
อ๋อ เอามาแล้วครับ มาแล้ว ขัน ขันไหม ไม่ขัน อืม ครับ อันนี้คือนกกระทานะครับ ไม่ใช่ไก่กระทา อ๋อ นกกระทาด่าง ส่วนไอ้ตัวนี้คือปกติใช่ไหมครับ อันนี้นกกระทาปกติหรือเปล่าครับ หรือว่าไก่
ตัวลาย
อ๋อ ไก่ตัวลาย อ๋ออ๋ออ๋อเปิดไหมครับ อันนี้ เราจะพาดูคลิปมันนะครับ ไก่หัวเราะนะครับ โคตรเท่ อันนี้นะครับ พามาดูไก่พาลีกันนะครับ นี่พวกอยู่ในกรงนะครับ อันนี้กำลัง ยกก้นอยู่ หาอาหารกิน ไก่พาลี ไก่กุ๊กกุ๊ก สำหรับ ตัวนี้นะครับ ก็คือไก่ชิกกี้นะครับ ไก่ชิกกี้ ขนมันจะฟูๆนะครับ เรามาพามาดูแก๊งไก่ซิกกี้กันนะครับ นี่นะครับ ไก่ชิกกี้ ชิกกี้ chicken อันนี้ก็เป็นพวกชิกกี้ที่ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ คือหัวมันจะเหมือนแบบเหมือนพุดเดิ้ลนะผมว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะมองเห็นทางหรือเปล่าเนี่ย กุ๊กกุ๊กไก่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไก่ชิกกี้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นโปแลนด์ชิกกี้นะครับ มันจะดูแบบ มันดูเหมือนแบบว่า high class กว่านิดนึงนะผมว่ามันจะฟูแบบคนละแบบกันกับไอชิกกี้เมื่อกี้เนี่ยครับ กุ๊ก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 ครับผม แล้วจากกันด้วยนกเรียนนะครับ
จับแน่นๆลูกจับแน่น
นกเรียนที่มันเหมือนนกกระจอกเทศนะครับ กุ๊ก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 พี่ครับ ไอ้นกเรียนนี่มันต่างจากนกกระจอกเทศไงพี่
ๆนกเรียต่างจากนกกระจอกเทศยังไง นกเรียเป็นนกพันธุ์กลางนกกระจอกเทศเป็นนกพันธุ์ใหญ่ครับ
แล้วสองตัวนี้มีทั้งนกเรียนและนกกระจอกเทศเลยไหมครับ
สองอันนี้เป็นนกเรียตัวนี้เป็นนกกระจอกเทศ
อ๋อ
นกกระจอกเทศครับ
ไอตัวลายๆนี่คือนกกระจอกเทศใช่ไหมครับ
ใช่โตเต็มที่แล้วอ่ะสีมันจะเปลี่ยนนะไม่ใช่สีนี้นะ
อ๋อก็คือเป็น
มันจะกลายเป็นสีเทากับสีดำ
อ๋อแล้วอย่างนกเรียนล่ะครับ
นกเรียก็จะเป็นสีนี้แหละ
อ๋อคือเป็นสีนี้จนโตเลย
ใช่
มันจะโตกว่านี้เยอะไหมครับนกเรียน
ก็เต็มที่มันก็จะประมาณนี้แต่นกกระจอกเทศจะตัวใหญ่กว่า
อ๋อก็คือ อ๋อก็คือประมาณเมตรนิดๆอ๋อ
ประมาณเมตรนิดๆประมาณ ก็จะต่างประมาณนี้ แต่จะเล็กกว่านกกระจอกเทศ
อ๋อ
ยื่นไปเลยลูกยื่นเข้าไปข้างในเลยข้างล่างก็ได้เอาตัวมาข้างล่างก็ได้
กินเลย
เดี๋ยวมันยังไม่เห็นยังไม่เห็น
นี่ครับนี่ก็คือเรามาดูการให้อาหารนกกันนะครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ครับนี่ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ